เรือของกลาง3ลำพอไปตรวจจริงๆเนี่ยแทบช็อกน้ำมันเหลือไม่ถึง 5,000 ลิตรจากทั้งหมด 330,000 ลิตรครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านผู้กำกับตำรวจน้ำสงขลาแล้วก็ศูนย์ปราบปรามน้ำมันเถื่อนสรรพสามิตพื้นที่สงขลาศุลกากร แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 นะคะ ก็ได้ร่วมกันตรวจสอบปริมาณน้ำมันบนเรือทั้ง 3 ลำค่ะว่ามีเหลืออยู่จำนวนเท่าใด โดยใช้วิธีการนะคะในการดูดน้ำมันขึ้นมาจากแท้งนะคะ มาใส่ถังที่เตรียมไว้จากการตรวจสอบนะคะ พบว่าเรือกำไลเงินนะคะ หรือว่าเรือซีฮอตจำนวนน้ำมันที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณ 1,300 ลิตร เรือ JP นะคะจำนวนน้ำมันเหลืออยู่ประมาณ 3,600 ลิตรค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรือดาวรุ่งไม่สามารถตรวจวัดได้นะคะ เพราะว่าเหลือน้ำมันแค่ก้นถังไม่สามารถดูดขึ้นมาตรวจสอบได้ค่ะ โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการดูดน้ำมันจากเรือทั้ง 3 เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขั้นตอนต่อไปก็จะต้องไปพิสูจน์ว่าเป็นน้ำมันชนิดใด แล้วก็จะมีการรวบรวมข้อมูล ส่งไปยังทีมสืบสวนเพื่อใช้ในการประกอบคดีนี้ต่อไปค่ะ ช่วงนี้ไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองครับผมไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
พี่ไชยยงค์คะจากกรณีการตรวจสอบปริมาณเรือน้ำมันเถื่อนค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตามที่รู้นะครับว่ามีเรือลำหนึ่งครับน้ำมันไม่มีนะครับส่วนน้ำมันในเรืออีกสองลำนะครับก็เหลือน้ำมันในการที่จะแล่นอยู่ในทะเลได้นะครับแต่ปัญหานี้ครับสำหรับเรือที่มีอาชีพเกี่ยวกับการค้าน้ำมันเถื่อนในการที่จะหลบหนีครับไม่ใช่ปัญหาของเขาเพราะว่าเขามีเรือแทงเกอร์หรือเรือบริวารอยู่ในน่านน้ำสากลอยู่แล้วนะครับถ้าวันนั้นนะครับเขาสามารถที่จะหลบหนีมาถึงสงขลาแล้วก็มีธงที่จะไปประเทศที่สามนะครับเช่นประเทศเวียดนามครับเขาก็สามารถที่จะไปเติมน้ำมันกลางทะเลเพื่อเดินทางต่อได้ส่วนในกรณีที่น้ำมันมันเหลืออยู่แค่นี้ครับก็เป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนนะครับว่าก่อนหน้านี้เรือทั้งสามลำนะครับได้ถ่ายน้ำมันไปให้กับบุคคลอื่นหรือน้ำมันที่อยู่ในเรือมีการขายไปแล้วนะครับก่อนที่จะ แล่นมาอยู่ในพื้นที่แล้วก็ถูกตำรวจน้ำนะครับบังคับนะครับกลับมาสู่น่านน้ำไทยได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่ไชยยงค์ มันมีประเด็นอยู่คือว่าตอนนี้ไอ้จุดที่จับเรืออย่างที่พี่ไชยยงค์ว่าเนี่ยมันกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนครับเห็นว่าอัยการเนี่ยเขาจะขึ้นฮอไปดูจุดที่จับเรือจริงๆเลยคือประเด็นในเรื่องจับเรือเนี่ย มันถือว่าเป็นจุดตายของคดีเลยไหมครับพี่ไชยยงค์
ใช่ครับเรือ3ลำนี้นะครับยืนยันจากคนที่อยู่ในขบวนการเดียวกันและก็ยืนยันจากเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำรวจน้ำนะครับ ว่าเรือทั้ง3เรือทั้ง5ลำนะครับอยู่ในนอกน่านน้ำไทยนะครับและก็มีการบังคับลากจูงมาแล้วก็จับกุมนะครับประเด็นนี้ไม่ยากครับในทางเทคนิคนะครับ
อืม
สามารถที่จะตรวจสอบจากไหนครับสามารถตรวจสอบพิกัดจากดาวเทียมได้ครับว่าในวันที่มีการจับกุมนะครับเรือทั้ง5ลำอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ตรวจสอบพิกัดของดาวเทียมได้ครับเขามีระบบ
ครับ
GPS ระบบพิกัดดาวเทียมในการตรวจสอบได้นะครับนะแม้แต่ว่าเรือทั้ง3ลำที่หลบหนีออกไปไปทางไหนและก็ถ้าไม่ถ่ายกันกลางทะเลนะครับไปเทียบท่าที่เมืองไหนของประเทศกัมพูชาก็สามารถที่จะตรวจสอบพิกัดของดาวเทียมได้เหมือนกันครับนะครับมันมีเทคนิค ในการตรวจสอบได้ครับนะครับก็ยังไม่ผมไม่รู้นะครับว่าระบบของไทยเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นระบบของอเมริกาครับเขาตรวจสอบได้หมดครับว่าต้นเหตุต้นตอเรือทั้งหมดวันเวลาไหนอยู่ตรงไหนของแผนที่ในการเดินเรือครับ
ครับถ้ามันเป็นกรณีที่ จับนอกอำนาจตำรวจที่มีอำนาจจับเนี่ยก็คือว่านอกอาณาเขตประเทศไทยเนี่ยผลของคดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
คือถ้าสืบสวนสอบสวนและเอาแบบตรงไปตรงมาแล้วก็สมมุตินะครับว่าก่อนจับกุมเรือทั้ง5ลำอยู่นอกน่านน้ำไทยครับคดีนี้ครับไม่สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ครับเพราะเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรของประเทศไทยครับ
อืม อ่ะพอมันเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรคราวนี้ก็มันต้องอยู่ในอำนาจของอัยการหรือเปล่าครับพี่ไชยยงค์
ใช่ครับเหมือนกันเลยที่ท่านอัยการพูดถูกต้องนะครับถ้าคดีความผิดทั้งหมดเกิดนอกราชอาณาจักรไทยนะครับเราก็ผิดตั้งแต่ต้นนะครับไม่สามารถเอาผิดกับคนที่ทำผิดได้นะครับนะแต่ถ้าความผิดเนี่ยครับเกิดอยู่ในน่านน้ำไทยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถดำเนินคดีได้นะครับและสามารถที่จะ ดำเนินคดีเพิ่มเติมในกรณีที่เรือถูกโจรกรรมนะครับ อย่างคดีนี้นะครับผมคิดว่ามันมีเงื่อนงำและก็ผมฟังจากการให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะครับรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบนะครับว่าตำรวจกองปราบมีหน้าที่ทำเรื่องจริงให้ปรากฏอยู่แค่สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งคือสืบสวนในคดีเดิมเกี่ยวกับการจับกุมเรือทั้ง5ลำนะครับว่าครับ เสี่ยโจ้มีความสนิทสนมมากที่สุดนะครับก็คือตำรวจน้ำนะครับเหตุผลก็คือในสมัยที่เสี่ยโจ้ครับยังอยู่ที่ปัตตานีครับหน่วยงานที่เสี่ยโจ้เข้าถึงและก็มีการจ่ายเงินให้มากที่สุดนะครับก็คือหน่วยงานของตำรวจน้ำในภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะค้าน้ำมันเถื่อนของเสี่ยโจ้ซึ่งเดินมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับเสี่ยโจ้จะต้องมีการพูดคุยมีการตอบโต้มีการแชทมีการติดต่อกับตำรวจน้ำเป็นอย่างดีผมเชื่อว่า
อืม
รายละเอียดในการพูดคุยในแชทดังกล่าวครับเป็นเรื่องจริงนะครับมีการตอบโต้จริงพูดคุยกันจริงนะครับนะแต่ ในกรณีที่ว่ามันหลุดอย่างไรนะครับต้องไปดูเพิ่มเติมว่าในตำรวจน้ำนะครับมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่ตำรวจเหมือนกับหน่วยงานอื่นๆทุกหน่วยครับที่มีผลประโยชน์อยู่กับขบวนการน้ำมันเถื่อนมีทั้งคนที่พอใจมีทั้งคนที่ได้สวยและมีทั้งคนที่ไม่ได้สวยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นปรากฏการณ์อยู่ตลอดเวลาครับศุลกากรมีการรับสวยแต่มีศุลกากรอีกชุดหนึ่งมาจับกุมตำรวจน้ำมีการรับสวยแต่มีตำรวจน้ำอีกชุดหนึ่งมาจับกุมนะครับมันเป็นอยู่อย่างนี้มาโดยตลอดครับในวงการของการค้าสินค้าค้าของที่ผิดกฎหมายไม่ได้เป็นเฉพาะในเรื่องของน้ำมันเถื่อนอย่างเดียวครับในเรื่องของบุหรี่ในเรื่องของเหล้าที่หลบหนีภาษีนะครับและเรื่องอื่นๆในภาคใต้เองก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนสงสัยกันก็คือสุนัขหรือว่าน้องหมาที่อยู่บนเรือทั้ง3ลำล่าสุดเห็นว่าเมื่อวานตอนเย็นปรากฏว่าก็มีการจับน้องหมาบนเรือเนี่ยทั้ง8ตัวเอาไปดูแลต่อที่ศูนย์ฝึกสุนัขครูโหน่งเคนายเหรอคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับ ตกลงเนี่ยครับน้องหมามีทั้งหมดไม่ใช่3ตัวครับ
ค่ะ
มี8ตัวนะครับ7ตัวเนี่ยครับพบแล้วตั้งแต่วันที่เรือเข้ามาเทียบท่าครับแต่มีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งครับที่ไปหลบซ่อนอยู่ในเรือหาไม่เจอครับเพิ่งหาเจอเมื่อวานก็เลยรวมกันทั้งหมดนะครับมี8ตัวทั้ง8ตัวเนี่ยครับครั้งแรกเนี่ยครับตำรวจต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงเองและต่อมาก็มีหน่วยงานนะครับมีกลุ่มของผู้ที่รักสุนัขนะครับก็ติดต่อเข้ามาหลายหน่วยนะครับแต่ผลสุดท้ายนะครับก็มอบให้กับทางอะไรนะครูโหน่งใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ นำไปเลี้ยงนะเลี้ยงดูก็คงจะไม่มีเจ้าของแล้วล่ะครับก็ต้องอยู่กับเขานั่นแหละนะครับเพราะว่าเราจะหาเจ้าของได้ไงในเมื่อวันนี้เจ้าของเรือยังหาไม่ได้อะครับว่าเป็นเรือของใคร
ครับ
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือจบในส่วนของประเด็นเรือน้ำมันเถื่อนนะคะ